แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 7 รอง 1 ครับผม ตัวเน้น 76 กับ 14 นะครับ เด่น 7 รอง 1 เน้น 76 กับ 14 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับ ก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับ เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ 26 ครับผม มีนาคม 2568 ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 7 ครับผม เด่น 7 รองเป็น 1 นะครับ เด่น 7 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ได้ 176 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 514 ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา176ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็514ครับผม3ตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น7ครับผมเด่น7เด่น3ตัว1 7 6นะครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้71ครับผม71แล้วก็76นะครับผม รอง1ครับผมรอง1รอง3ตัว5 1 4นะครับ ก็จะตัด2ตัวรองได้14ครับผม15ครับผม แล้วก็ยกมาจากชุดเด่นนะครับผม16ครับ สำหรับตัวกันในวันนี้ครับผมชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็ไม่เหลือตัวกันนะครับผมชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันครับผมก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผมตัวเดียวเลย54ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 26 มีนาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 7 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัว 1 7 6 รอง 3 ตัว 5 1 4 ครับผม เด่น 7 รอง 1 นะครับผมเด่น 3 ตัว 1 7 6 รอง 3 ตัว 5 1 4 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 7 1 7 6 รอง 2 ตัว 1 4 1 5 1 6 ตัวกันเป็น 5 4 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ 7 1 7 6 รอง 2 ตัว 1 4 1 5 1 6 ตัวกันเป็น 5 4 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 7 รอง 1 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 7 รอง 1 ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่76ครับผม76กับ14นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่76กับ14ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ